คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ
Kita happy happy, kita goyang dua jari, kanan kiri kanan kiri.
สวัสดีสวีดัตวันนี้มาเจอกันอีกแล้วทุกคนจ๋ากับ G2G โคตรสุดV1 มาเจอกันอีกแล้ว มาอยู่กับค่าย PG เหมือนเดิม ต่อให้ค่าย PG จะเกลือขนาดไหนเราก็ยังมาซ้ำๆเหมือนเดิม เจ็บไม่จำก็ย้ำกันต่อไป เจ็บไม่จำก็ซ้ำมันต่อไปทุกคนเอ่ยวันนี้ก็มาเจอกับ ต้นไม้ทองเกมใหม่ของค่าย PG กันจะเข้าเปล่าโบนัส เข้าเปล่าเข้าเปล่า ตายแล้วไม่ติด ไม่ติดว่ะ ลมไม่แรงเลย โอ้ยลมไม่แรงเลยวันนี้ ไปดูว่าจะติดหรือเปล่า ไปดูว่าจะติดหรือเปล่า จะได้โบนัสก้อนใหญ่หรือเปล่าทุกคนเอ้ย วันนี้ไม่รู้ว่าจะปังหรือจะร่วง ไม่รู้ว่าจะปังหรือจะร่วง เปอร์เซ็นต์ร่วงเยอะมากเลย เปอร์เซ็นต์ร่วงเยอะมาก บอกตรง ขอไหลๆหน่อยเถอะต้นไม้เอ๋ย ขอไหลๆ ขอให้สมชื่อกับต้นไม้ทองหน่อยสิ ไหลมาไหลมาให้มันสมชื่อกับต้นไม้ทองหน่อย เห็นกราฟิก เห็นหน้าเกม เห็นเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างสวยอะ เปอร์เซ็นต์ สูง โอกาสแตกสูง แต่ไม่รู้ว่าเข้ามาในเกม จะแตกตามเปอร์เซ็นต์หน้าเกมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในเกมจะแตกตามเปอร์เซ็นต์หน้าเกมหรือเปล่า แต่เปอร์เซ็นต์หน้าเกมสูงมากเลย เปอร์เซ็นต์บอกมีเปอร์เซ็นต์แตกบอก มีเปอร์เซ็นต์แตกบอกด้วยนะ ไปดูว่าจะรอดหรือเปล่าค่าติดหรือเปล่านะ จะติดหรือเปล่า โบนัส ติดไหม ติดไหม ขอให้ติดเถอะ ขอให้ติด มาแล้ว มาแล้ว สามซองมาแล้ว ไปดูซิ ไปดูซิ จะได้สักเท่าไหร่เชียว ไปดูว่าจะได้สักเท่าไหร่เชียว ต้นไม้เป็นสีทองแล้วคูณมา ได้ซองเหลืองซองแดง ตัวคูณมาแล้ว ตัวคูณมาแล้ว ขอคูณยาวๆ ขอคูณยาวๆ หล่นหลุม หล่นหลุมไม่หยุดเลย ไม่หยุดเลย คูณมา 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 ขอคูณเรื่อยๆเด้อ ขอคูณเรื่อยๆนะจ๊ะ ต้นไม้ทอง ต้นไม้ทองจ๋า ขอคูณเรื่อยๆนะจ๊ะ โห ตายแล้วขนาดพูดหวานแล้วนะเนี่ย ยังหลุดลงหลุมหมดเลย โอ้ไหลมาแต่หลุดลงหลุมหมดเลย คูณ48ตายแล้ว ได้สักเท่าไหร่กันเชียว โห240 240ไปดู <laughs> ได้อยู่ยังได้อยู่ เกลือครึ่ง เกลือครึ่งนึงวัดครึ่งนึงกรรมการครึ่งนึง <laughs> โอ้ย เหนื่อยไปซื้อฟรีไป375 บาท อย่าเกลือนะ ไอ้ต้นไม้ทองอย่าเกลือนะบอกเลยถ้าเกลือนี่โค่นทิ้งไปเลยต้นไม้ต้นนี้โค่นทิ้งไปเลย เครื่องเลื่อยเตรียมเครื่องเลื่อยรอ เตรียมเครื่องเลื่อยรอไว้เลย โหถ้าเกลือนี้โค่นทิ้งเลยนะบอกเลย ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะให้ได้ทุนค่าซื้อ spin กลับคืนมาเด้อ ให้ได้ทุนค่าซื้อ free spin กลับคืนมาอ่ะคูณมาคูณมา ขอคูณมา มาดิ โห ตายแล้วแบบนี้ตายแล้ว ซื้อฟรีโคตรแพงเกมไม่เข้าอีก โหคูณมา คูณมา ซื้อฟรีแพงนะเว้ยเข้าหน่อยเหอะ คูณมายาวๆโอ้ไม่ติดซองเหลืองเลย ซองเหลืองมันจะคูณเพิ่มให้เนี่ยติดซองเหลืองให้บ้างดิ โอ้โห ตายแล้วหมดแล้วน่ะ โอ้ <laughs> ยังช่วยชีวิตอยู่ยังช่วยชีวิต มาช่วยชีวิตมา ช่วยชีวิตมาขอคูณสูงๆให้ได้ทุนคืนเถอะค่าซื้อ free spin น่ะให้ได้ค่าซื้อ free spin คืนเถอะคูณมาคูณมายังมีลูกกะหลาช่วยงานอยู่ เขาเรียกว่ามะละกอช่วยงาน มา โหหมดแล้วนะหมดแล้วนะขอหน่อยช่วยหน่อย ตายแล้วทุกคน จะได้ทุนคืนไหมเนี่ย คูณ29ป๊าด โอ้โหเกลือมาก145 บาททุนซื้อ free spin ไปยังไม่ได้คืนเลยไอ้ต้นไม้เอ้ย โหไปเทอร์โบ30หมุน auto ไป30หมุน auto เปิดเทอร์โบก็ไม่น่าเข้าหรอกต้นไม้ไม่ขย่มแบบนี้เนี่ยเปิดเทอร์โบไม่น่าเข้าให้มันหมุนตามอัธยาศัยมันเลย หมุนตามอัธยาศัย นะเงียบมากเลย โอ้ไอ้ต้นไม้ ใครเนี่ยฮึ มันน่าไหมมันน่าไหม โหถ้าไม่มีคนขอมาให้ปั่นต้นไม้นี่จะไม่ปั่นให้เลยนะเนี่ย โหหน้าโมโหไหมเนี่ยหน้าโมโหไหมต้นไม้ ดูดตังจริงๆคูณมาดิวายมาแล้วน่ะ สวย โหไหลมาไหลมา ไหลมาไหลต่อมา ไม่น่าเลยโอ้ย นี่มีคนขอต้นไม้มาแล้วเนี่ยถึงเข้ามาเล่นนะมันติดยากมากเลยนะเกมต้นไม้ในขนาดเปอร์เซ็นต์หน้าเกมสูงมากแล้วเนี่ย เปอร์เกนเอ้ยเปอร์เกนโหเปอร์เกนก็มา ขนาดเปอร์เซ็นต์หน้าเกมสูงมากในต้นไม้ไม่แตกเลยโห แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ อ่ะขออีกไหลมาไหลมา ขอไหลมายาวๆ มาไหลต่อดิไหลต่อดิ วายมาแล้วนะ ไอซองอะไปไหนแล้วซองโบนัสอะซองโบนัสสีแดงๆอะ เข้ามาดิ ซองโบนัสสีแดงๆอะเข้ามาสิ ตายแล้ว เกมไม่แตกเลยค่าย PG เกมไม่แตกเลยบอกตรง ไม่แตกเลยไม่แตกเลย ไม่แตกเลยเกม มาไหลมา ไหลมา จะหมดแล้วน่ะ ออโต้จะหมดแล้วเกมยังไม่แตกเลยดูมันเป็นดูมันเป็น โห นี่ถ้า คนไม่ขอมาเนี่ยจะไม่เข้ามาปั่นเลยเนี่ยไอ้ต้นไม้เนี่ยโอ้คนทิ้งไปเลยมั้ง คนทิ้งไปเลยมั้ง โหไม่รู้จะด่าภาษาอะไรดีวะ จะด่าภาษาอะไรดีวะทุนหายกำไรหดหมดแล้ว ทุนหายกำไรหดหมดแล้ว อย่าไปซื้อมันเลย เอาซื้อต่อเจ็บไม่จำย้ำต่อไปเจ็บไม่จำ จะได้คืนไหมเนี่ยจะได้คืนไหมหมดไปแล้วทุนหมดไปแล้ว ทุนหายกำไรหดหมดไปแล้ว ต้นไม้ไม่ติดให้เลย ไม่ติดให้เลยเกลือมากค่าย PG ไอเกมต้นไม้นี่เกลือมากไหนบอกว่าเป็นเกมใหม่ไง เกมใหม่อะไรนี่เกลือมากเลยไม่แจกโบนัสให้ลูกค้าเลยเนาะ ไม่แจกโบนัสให้ลูกค้าเลย โห ไม่มีเลยไม่มีติด ว่างมาก ว่างมาก โอ้โห คูณ5โอ้ยตาย พอเหอะพอกับไอ้ต้นไม้นี่ได้25 บาทซื้อไปตั้ง375ได้มาแค่นี้ โหที่เหลือมันกินหมดเลย อย่าหาทำอย่าหาทำไอ้ต้นไม้ อย่าหาทำ <laughs> เกมไม่แตกก็เพิ่มเบ็ดไป เพิ่มเบ็ดวนไป30หมุนออโต้ไปเปิดเทอร์โบไป จะแตกให้ไหมจะแตกให้ไหม โอ้โหถ้าไม่แตกนี่พอก่อนเลย พอก่อนเลยไก่ต้นไม้เนี่ย มันกินตังนี่หว่า มันกินตังจริงๆ ไม่ติดเลย ต้นไม้ไม่แปลงร่างเป็นสีทองเลย ต้นไม้ไม่ประกายแสงเลย มาไหลมา ไหลมา ไหลมาไหลมา มาไหลมา ไหลมาตอนนี้ก็ไม่ทันละ ไหลมาตอนนี้ก็ไม่ทันละ มันดูดไปเยอะแล้ว ทุนตามกลับไม่ทันแล้วมั้ง ตามทุนกลับไม่ทันแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ออโต้จะหมดแล้ว ยังไม่เข้าเลย ยังไม่ได้รางวัลก้อนโตเลย โอ้ยต้นไม้เอ้ย โอ้โห ไม่ติดเลยโบนัส โบนัสไม่ติดเลยวายมาก็ไม่มีประโยชน์วายมาก็ไม่มีประโยชน์ไม่ไหลเลย ไม่ไหลไม่คูณเลย โอ้ เกมใหม่ยังเกลือมาก เกมใหม่ยังเกลือมาก โหตายแล้ว วันนี้ก็มาทำคลิปเพื่อความสนุกสนานนะคะ ทำคลิปเพื่อความสนุกสนานนะ ผู้ที่มีภาระทางการเงินห้ามทำตามนะห้ามทำตามเด็ดขาด เกมไม่แตกเนี่ย เกมไม่แตก โห เรียบร้อยสวยวะสวย สวยเลย สวยเลย หมดกัน หมดกันทุนหมด <laughs> ทุนหมด ไอ้ต้นไม้ไม่แตกเลยเกมใหม่โอ้โห จริงๆแล้วเกมใหม่แบบนี้มันน่าจะ คืน แบบน่าจะแจกก่อนเนาะแจกให้ลูกค้าก่อน ไอ้นี่ไม่ดูดตังลูกค้าเลย ดูดตังลูกค้าไปเลย ตายตายไว้เจอกันใหม่ดีกว่าทุกคนเอ่ยไว้เจอกันใหม่ดีกว่าหมดแล้วเนี่ย ตัง ทุนหมดแล้วไปก่อนดีกว่า ยิ่งเล่นยิ่งจมยิ่งเล่นยิ่งจมจนแน่นอนบอกตรง จนแน่นอน เกมไม่แตกเลยไอ้ต้นไม้ มันไม่แตกให้เลย เล่นไปก็เท่านั้นเล่นไปก็เท่านั้น หัวเสีย หัวเสียเกมไม่แตกไม่ต้องติดแล้วโบนัสไปแล้ว ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ